พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ภายในตำบลกะเฉด ท่องเที่ยวเป็นตัวกระตุ้นส่งเสริมให้ชุมชน
ต่อ ท่าน เจ้าอาวาสได้ให้เกียรติเชิญมาเป็นประธานใน พิธีเปิดโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ของตำบลกะเฉดซึ่งณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นทางท่านนายกหรือท่านรองคณะผู้บริหารสำคัญอีกท่านหนึ่งที่จะ ต้องมี ผลผลิตทางการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชน ก็ต้องขอ ภายในตำบลกะเฉดณบัดนี้
เอานะครับถ้ากระบวนของถือว่าเป็นสภาวัฒนธรรมร่วมงานในวันนี้
ค่ะ
แล้วก็
บอกว่าต้องมีพิธีรีตรองนะคะ นะคะท่านผู้ว่าของเราก็ได้รับมอบพายไปที่เรียบร้อยแล้ว สูตรนี้มีที่เดียวนะคะที่ตำบลกะเฉดเท่านั้นนะคะ
ตำบลกระเฉดนะ แล้วไปปรุงที่ไหนไม่อร่อย
หัวใจไม่ได้นะคะวันนี้เราได้เห็นภาพของนี้นี่เป็นภูมิปัญญานะคะเป็นอัตลักษณ์
ครับท่านไพเราะผู้ว่า
เราจะเสนอเป็นอาหารของดีบ้านฉันของสื่อมวลชนจะได้ถ่ายภาพท่านผู้ว่าได้
ครับ
สวยงามนะตรีนะคะต้องบอกตรงนี้ว่า
อ๋อ
หัวปลีเนี่ย
ก็ถือเป็นยำปลีกล้วยในตำบลกระเฉดเป็นครั้งแรกหรือมั้งเนี่ย แต่ละเต็นท์เขาก็มีสิ่งต่างๆที่เรา โรงเรียน วัดภูหงส์นะครับน้ำพริกเผาเพื่อสุขภาพ วันนี้เรามีจากบรูไนนะ มีครับมา ตะกร้าก็ทำจากกล่องนม